สามสิ่งสำคัญมากที่คนดูแลฝ้าต้องรู้ ก่อนอื่นนะคะ ในการดูแลฝ้าเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า เราจะทำอย่างไรให้ตอบโจทย์เห็นผลและก็ตรงใจ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเป็นกังวลเกี่ยวกับฝ้า สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่เราจะต้องทำความรู้จักทำความเข้าใจก่อนเลย ข้อแรกนะคะ ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดอันนี้หลายคนถามเข้ามาว่ามันจะทำให้หายวับหายจางไปเลยได้ไหม ต้องบอกว่าไม่สามารถทำให้หายขาดได้ เพราะฝ้าเนี่ยอย่างดีคือทำให้มันจางลง แต่ทีนี้เนี่ยอาจจะมีร่องรอยเหลืออยู่ได้ เพราะว่าพอมันเป็นมันเกิดจากเม็ดสีเมลานินที่สะสมอยู่ด้านใน บางคนนะคะก็คือจางในขณะที่จาง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนจางแทบมองไม่เห็นเหลือแค่ลางๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ ทาแป้งกลบๆก็มองไม่เห็นแล้ว ลักษณะของฝ้ามันคือแบบนี้ เพราะมันอยู่ด้านใน เราไม่สามารถจะทำเหมือนกันทำความสะอาดภาชนะอ่าเหมือนกับการที่เราลงน้ำยาล้างจานล้างให้มันเรียบเลย หรือขัดให้มันเกลี้ยงแบบนั้นไม่ใช่ค่ะ มันสามารถกลับมาเป็นใหม่ได้ ไม่ว่าเราดูแลด้วยวิธีไหน ไม่ว่าจะเป็นการเลเซอร์นะคะ หรือว่าการดูแลด้วยผลิตภัณฑ์ต่างๆ หรือบางคนไปใช้ครีมขาวไวใสเร็ว อันนี้ต้องบอกเลย ขาวจริง ไวจริง สามวัน เจ็ดวัน แต่มันก็กลับเข้ามาใหม่ได้ และก็เข้มกว่าเดิมได้ด้วย ยิ่งใครใช้ครีมขาวไวใสเร็ว อันต้องเตือนกันเลยนะคะ ไม่เห็นผลแน่นอน เพราะว่าระยะสั้นๆ คุณเห็นแล้วมันขาว แต่ระยะยาวทำร้ายผิวค่ะ ฝ้าถาวรมาแน่นอน สองนะคะ สิ่งที่ต้องรู้คือ ฝ้าเป็นแล้วเนี่ยจางลงได้จริง แต่มันกลับมาใหม่ได้ ต้องดูแลระยะยาว แล้วก็ดูแลไปตลอดค่ะ สิ่งนี้หลายคนเนี่ยถามเข้ามาว่าหยุดดูแลฝ้าได้ไหม หายแล้วไม่ต้องดูแล เอาจริงๆนะคะ เกดอยากจะบอกตรงๆว่าการดูแลฝ้าก็เหมือนกับการบำรุง ดูแลผิว เหมือนกับการดูแลสุขภาพ เช่น ถ้าคนเป็นโรคเบาหวานหรือโรคความดัน อ่ะ ความดันสูง คุณก็ต้องดูแลสุขภาพ รักษาระดับเบาหวาน หรือว่าน้ำตาลไม่ให้สูงเกินไป กินยาความดัน ควบคุมความดันไม่ให้ขึ้น เราก็ต้องรู้จักที่จะงดสิ่งที่เป็นแป้งหรือน้ำตาล หรือว่าของหวาน หรือของที่กระตุ้นใช่ไหมคะ อินซูลิน พวกนี้ก็คือสุขภาพ ส่วนฝ้าเนี่ยก็คือเปรียบเทียบแล้วก็เหมือนกัน ถ้าคุณรู้แล้วว่าสาเหตุที่กระตุ้นฝ้ามาจากแสงแดดแสง ยู วี หรือว่าฮอร์โมนต่างๆ หรือว่าการที่เราเนี่ยไม่ดูแลสุขภาพร่างกายนอนก็ดึกด้วยไม่ดูแลผิวเลย อันนี้กระตุ้นฝ้าได้แน่นอน คุณก็ต้องดูแลเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขาดการดูแล อ่ะ ฝ้าจางแล้วหันไปนี่เลยตากแดดจัด ไม่ทาครีมกันแดด หันไปลุยเลย กิจกรรมกลางแจ้งทุกชนิด รวมไปถึงไปขัดไปลอกไป ใช้สารเคมีแรงแน่นอนฝ้ามันก็จะกลับมาค่ะ เพราะการดูแลฝ้ามันคือการดูแลผิว ทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้น ทนต่อแดดได้ มันก็จะทำให้แสงแดดหรือการที่โดน ยู วี ต่างๆ ไม่กระตุ้นฝ้าให้มันเกิดขึ้นมาใหม่หรือว่าเข้มขึ้นเหมือนเดิม สาม นะคะ การดูแลฝ้าต้องอยู่ในความปลอดภัย ใช้ของที่อ่อนโยน เพราะฝ้าไม่ชอบความรุนแรง หลายคนอาจจะมองว่าโหยฉันไปแบบลอกด้วยเคมีเลยไหม มันจะได้หมดเกลี้ยงเกลี้ยงเกลา มันไม่เหมือนกับการกำจัดไฝหรือว่าคลี่แมงวันแบบนั้นนะคะ เอามันออกไป ฝ้าเนี่ยมันก็คือที่อย่างเกตอธิบายแล้ว มันสามารถกลับขึ้นมาใหม่ได้ คุณหายวับวันนี้ยิงเลเซอร์หายไปเลย แต่มีปัจจัยทำให้คุณไปโดนแดด มีปัจจัยทำให้ฝ้าขึ้น มันก็กลับขึ้นมาอีกได้ ดังนั้นก็ต้องดูแลกันไปค่ะ ใช้ของที่อ่อนโยนปลอดภัย เราจะได้ไม่โดนสารแรงและไม่เป็นฝ้าถาวร อันนี้ก็เป็นความปรารถนาดีนะคะ ที่เราจะบอกอยากจะบอกกันตรงๆ การดูแลถ้าเราเลือกที่ดีแล้วเลือกได้ดีมันคือการบำรุงถึงข้างในทำให้ผิวของเราเนี่ยอยู่ได้ระยะยาว เกดก็อยากแนะนำตัวที่เกดใช้เองด้วย เซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้จะช่วยในเรื่องลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ช่วยเติมน้ำให้ผิว ให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้นอิ่มน้ำขึ้น ลดริ้วรอย แล้วก็อาการแสบแดงแสบกร้าน ตัวนี้จะช่วยเรื่องของฝ้าเป็นหลักเลย ร่วมกับการทาครีมกันแดดที่เราบอกว่าฝ้าหมดไปแล้วกันแดดคุณก็ยังต้องทาอยู่ดี เป็นเกราะคุ้มกันนะคะ และก็แนะนำสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารค่ะ ชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษทักมา